จริงเหรอ ไม่เขาดม
มายืนข้างหน้าเลยไหม
ไม่รู้ อ๋อเด็กเลย นี่ดูตรงนี้ดี ก็ดีแล้วไง พี่ไก่ถ่าย เขาหลายรอบเขาหลายรอบ รีบ
อุ้ยถ้ามนตรีมหาดไทยมาทั้งกระทรวงพร้อมกันเหรอ
มาตรงนี้เลยก็ได้ พูดแต่เรื่อง ดูจากสีหน้ากับพอ
ได้ ได้ ถ้าแดด
ร้อนจูร้อนจู
จะยื่นตรงรถหรือว่า
เอาให้เขาไปยื่นตรงนี้เนี่ยคุยกันอีกแล้ว พี่ไก่ไปจัด บอกพี่อ้วนมานี่ดีกว่าแต่กล้องทีวีไม่มีเลย อยู่ในภาพ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ได้อยากออกทีวี
ไม่เราอยากออก
ใครทีวีต้องหาภาพไง
อ้าวเนี่ยเขาไม่มาจริงเนี่ย
ขอบคุณครับ
พี่อ้วนให้มาขอไก่ให้พี่ไก่ พี่ไก่พี่รออยู่ครับ ทีวีอยากได้ภาพไหนพี่อ้วนตรงนี้เลยครับ
เอาใครมอบให้ใครวะ
สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะนี่เป็นในส่วนของคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการรับยื่นหนังสือนะคะคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนด้วยเดี๋ยวก็ติดตามกันในอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
กล้องนี้ด้วยครับ กล้องนี้ด้วยครับท่านรองมาแล้ว
เอาลูกไม่หันไปละ
รองสวัสดีครับ ไม่ยิ้มแย้ม
จะดู
โอเค
ครับเชิญ
ถ้าเรามาพูดถึงฐานทัพเรือของสหรัฐนะครับณตอนนี้คืออยากได้ความชัดเจนนิดนึงว่ามันอยู่ใน ข้อเจรจาของสถิธรรมไหมครับท่าน
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ สบายใจมากนะครับกำลังจะโทรไปรายการคุณสรยุทธ์ เมื่อวานนี้ผมพูดชัดเจนที่มหาไทย มีผู้สื่อข่าวถามผมว่าท่าเรือละมุถามแบบคำถามคุณนี่แหละ ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่เคยคุยกับสหรัฐเรื่องนี้เลยแล้วก็ไม่เคยรับรู้เรื่องนี้ในการคุยกัน ทั้งนั้นทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ถามผมว่าแล้วท่าเรือละมุเนี่ยอะไรต่างๆก็ซักถามผมผมก็บอกว่าอันนี้เป็นที่ของกองทัพเรือนะครับแล้วก็เขาเองเขาได้เคยก็ได้คุยเขาบอกเขาก็อยากมีตรงนี้เพราะว่าเขามีแต่ท่าเรือที่ฝั่งอ่าวไทยแล้วถ้าสามารถทำตรงนี้ได้ก็เป็นฝั่งอันดามันเขาก็อยากมีเพราะมีกองเรือกองเรือหนึ่งอยู่ตรงนั้นซึ่งกับผมก็บอกเขาไปว่าก็เดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีมันไม่ง่ายหรอกเพราะช่วงนี้ต้องใช้เงินอะไรต่างๆแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่นะครับแล้วก็ไม่เคยคุยกับผมเรื่องนี้แต่ทัพเรือก็คงมีแผนอยู่แล้วล่ะเพราะเขาคุยกับผมแค่นี้เองนะครับแล้วไปบอกว่า ผมยืนยันว่าตรงนี้เป็นเรื่องในการเจรจากัน ผมอยากให้การลงข่าวก็ดีหรือการเสนอข่าวก็ดีหรือคนที่ฟังผมเมื่อวานนี้ก็ดี อยากให้ใช้ความระมัดระวังเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศ แล้วถ้าเกิดกลายเป็นเรื่องที่มันกลายเป็นไม่เดี๋ยวก็เป็นจีนเดี๋ยวเป็นสหรัฐอเมริกาประเทศเสียหายนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่สบายใจและไม่อยากให้เกิดอย่างนี้อีกถ้าจะเอาคำถามบอกว่ามีข่าวหรืออย่างนี้คุณก็ถามไปแต่ถ้าบอกว่าผมพูดแบบนี้ผมว่าผมเสียหายมากแล้วก็ประเทศเสียหายมากเรื่องนี้ไม่สมควรนะครับและไม่ควรจะมีอีก ถ้ามีอีก ผมก็จะไม่ให้สัมภาษณ์แล้ว ครับ
สรุปผิดที่นักข่าวต้นฉบับหรือสรยุทธ์ครับ
ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าถามผมเมื่อวานนี้ ผมรับว่ามีการถามแต่คำตอบผมว่าชัดเจนแต่ว่าไปออกรายการแล้วไปเขียนข่าวให้กันอย่างเงี้ยผมไม่รู้ฉบับอื่นยังมีหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราคุยกันยาก เพราะว่าถ้าพูดหนึ่งแล้วไปตีความหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ผมเป็นคนที่ ยินดีที่จะให้ข้อมูลเท่าที่ผมรู้มาตลอดนะครับเพราะนั้นผมขอเถอะถ้าจะถามผมอย่าเอาข่าวไปเต้าเขียนแล้วก็ทำให้มันเกิดปัญหานี่ไม่ได้โกรธนะแต่ว่าไม่สบายใจและไม่พอใจมากนะครับไม่ได้รู้สึกโกรธผู้ทำแต่ว่าอยากจะขอร้องนะครับถ้ารักกันจริงผู้สื่อข่าวต้องมีจรรยาบรรณแล้วก็ใช้หน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องเหมาะสมที่สุดอันนี้อยากฝากทุกคนนะครับ ฝากไปคุยกันด้วยนะครับแล้วผมคิดว่า ถ้าเป็นเรื่องอย่างนี้คนให้ข่าวยากเพราะไม่รู้ว่าพอพูดไปปั๊บมันจะถูกแปลอะไรไม่ให้ดีกว่าไม่มีอะไรเสียหาย ครับ
ก็เมื่อกี้เรื่องเขากระโดง เรื่องอะไรครับที่ประชาชน
อ๋ออันนี้ก็ตะกี้ถามเขาว่าเขาเห็นว่าผมได้แบ่งงานให้ ท่านเดชอิศดูแลเรื่องกรมที่ดินเขาก็เลยเอาไปเนี่ยไปเสนอท่านเดชอิศ นะครับแล้วก็ท่านเดชอิศก็บอกว่าให้มาเสนอผมเช้าวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องขอให้มีการรื้อฟื้น นะครับคดีเขากระโดงให้มีการปฏิบัติไปตาม คำสั่งของศาลทั้งศาลฎีกาและศาลปกครองอันนี้ผมก็รับไว้ว่าผมก็เตรียมจะตั้งคณะกรรมการอยู่แล้วเพราะว่าก็ถือว่าเรื่องนี้ถ้าท่านได้ดูคำสั่งที่ผมเซ็นให้กับทางอธิบดีกรมที่ดินเมื่อสัปดาห์ก่อนต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับผมก็ได้ทำคำสั่งไปแล้วว่าเรื่องเขากระโดงเนี่ยเป็นเรื่องที่สื่อมวลชนก็ตั้งคำถามสนใจเยอะประชาชนก็คลางแคลงใจเยอะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้อยากให้ทำให้มันชัดเจนว่ามันเป็นยังไงกันแน่เพราะคำสั่งศาลออกมาแล้วเนี่ยทั้งศาลฎีกาและศาลปกครองอ่ะมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างอื่นไปนะครับเพราะนั้นผมก็ให้อธิบดีที่ดินชี้แจงผมภายใน7วันถ้ายังไม่น่าพึงพอใจหรือไม่มีเหตุผลเพียงพอผมจะตั้งกรรมการสอบนะครับแล้วก็เอาเร็วด้วยเพื่อจะให้มีการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้ามันมีเหตุผลรองรับหรืออะไรก็ตามแล้วก็ทางกฎหมายยอมรับได้เนี่ยผมก็ถือว่าก็คุณก็ปฏิบัติหน้าที่ นะครับแต่ถ้ามันมีความไม่ชัดเจนผมเคลียร์ได้ผมก็ปฏิบัติไปตามกฎหมาย
ท่านรองครับกลุ่มไหนเป็นคนยื่นนะครับท่านรอง
เรื่องนี้ค้างคามานานนะครับ เรื่องนี้ค้างคามานานขีดเส้นไหมครับว่าจะให้จบเมื่อไหร่ยังไงครับ
อ๋อผมไม่อยากเอาเวลามาเป็นข้อจำกัดนะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับก็ผมทำเร็วที่สุดนะครับ
ท่านรองกลุ่มไหนเป็นคนยื่น
เขาตะกี้เขาบอกว่ากลุ่มอะไรอันดามัน กลุ่มคนอะไรอันดามันเนี่ยฮะภาคใต้ครับ
ภาคใต้ ท่านรองครับอย่างมันจะไปรื้อฟื้นเรื่องที่ดิน900กว่าโฉนดได้ป่ะเพราะว่าเห็นศาลปกครองก็ยกคำร้องนะครับ
ก็ไปดูข้อกฎหมายผมฟังมาก่อนที่ผมจะมาสอบถามและตั้งก็คือว่าคำสั่งทางกฎหมายเนี่ย มันมีการ ครอบคลุมทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะฟ้องร้องกันหรือจะยกก็ไปว่ากันเอง
เป็นไปได้ว่ารฟม.ต้องมาฟ้องรายแปลง900กว่าโฉนด
ไม่ทราบครับเป็นเรื่องของทางศาลแล้วก็เป็นเรื่องทางการปฏิบัติตามกฎมันต้องปฏิบัติตามข้อคำสั่งของศาลฎีกาและศาลปกครอง ส่วนรายละเอียดทางกฎหมายผมไม่ขออนุญาตไม่ขอชี้แจงเพราะว่าผม ไม่สามารถจะรู้รายละเอียดของกฎหมายได้ก็เป็นเรื่องฝ่ายกฎหมายทั้งหมดจะต้องดำเนินการแต่ ก็เห็นท่านอนุทินท่านชี้แจงว่าท่านถูกต้องก็ไม่น่ามีอะไรที่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาตอบโต้ผมด้วยทั้งสิ้นเพราะว่าผมทำให้มันเกิดความชัดเจนไม่ใช่ข้อสงสัยของผมคนเดียวมันเป็นข้อสงสัยของสื่อมวลชนและประชาชนเกือบทั่วประเทศ
ท่านรองครับ ท่านรองครับขอเรียนถามเรื่องเห็นวันนี้คณะอนุกตจะ ชงเรื่องยุบพรรค6พรรคให้กินข้าวกันบ้านจันทร์นะกกตเคยเชิญท่านรองไปชี้แจงเรื่องคดีนี้บ้าง
ไม่อะเพราะว่าผมอยู่สักคาสักสถานตอนที่เกิดเรื่อง
แล้วคนในเพื่อไทยงั้นท่านรอง เราทราบแล้วว่าเขาเรียกไปชี้แจงอะไรมั้ง
ไม่ทราบครับก็เป็นเรื่องคนที่เกี่ยวข้องคือวันที่เกิดเหตุที่เป็นเรื่องเนี่ยผมอยู่คาซัคสถานมีสื่อมวลชนหลายฉบับอยู่ที่นั่นด้วยพอทราบว่าเรื่องนี้ศาลตัดสินท่านนายกเศรษฐาก็โทรหาผมแล้วบอกให้ผมกลับประเทศผมก็ได้ทำหน้าที่แค่เจอท่านนายกรัฐมนตรีคาซัคสถานกับรัฐมนตรีพาณิชย์เท่านั้นแล้วผมก็บินกลับเลยอย่างอื่นผมไม่เกี่ยวนะครับก็ต้องให้เขาว่ากันไปตามกระบวน
ท่านรองคะงานในส่วนของกระทรวงมหาดไทยอาจจะต้องมีการปรับโยกย้ายข้าราชการระดับสูงรวมถึงผู้ว่าเพื่อปรับให้มันสอดคล้องกับงาน
ได้เคยชี้แจงไปแล้วนะครับว่าผมก็จะดูแล้วก็อันไหนที่ปัญหาที่มันเป็นปัญหาหรือไม่ถูกต้อง ก็ต้องดำเนินการนะครับจริงๆผมมีเหตุผลอธิบายได้หมดสำหรับคนที่ผมย้ายนะครับแล้วก็อันนี้ก็ไม่จริงนะครับที่บอกว่าขณะนี้ผมกำลังชง เข้าครม.วันนี้ที่จะย้ายปลัดแล้วก็ย้ายอะไรต่างๆนี่ก็ไม่จริงนะครับไม่เคยพูด ว่าจะย้ายนะครับแต่ถ้าทำไปดูไปขณะนี้ผมกำลังคุยกับอธิบดีทุกกรมคุยกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในส่วนต่างๆแล้วก็ขอดูรายละเอียดของงานที่ทำนะครับแล้วก็จากวันนี้ไปก็จะมอบให้รัฐมนตรีช่วยซึ่งผมแบ่งงานให้แล้วเนี่ยให้ท่านไปดำเนินการต่อนะครับเพราะนั้นผมยังไม่มีความคิดที่จะย้ายใครมากไปกว่านี้แต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่ย้าย นะครับก็ถ้าพบตรงไหนก็คงย้ายนะครับหรือมีเรื่องที่ไม่ชอบธรรมก็ต้องว่ากัน
หมายความว่าก่อนกันยานี้ถ้ามีอะไรไม่ชอบธรรมก็อาจจะพิจารณาก่อนไม่ต้องรอไปถึงกันยา
ไม่มีใครรอถึงกันยาครับเพราะว่าในคณม.ผมได้สั่งการไปทุกกระทรวงแล้วว่าจากวันนี้เป็นต้นไปให้รีบดำเนินการ ที่ให้รีบดำเนินการเพราะว่าอยากเห็นวันที่1 ตุลาสามารถปฏิบัติการได้ทั้งหมดเลยไม่ต้องไปรอยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เพราะปัญหามันเยอะนะครับเพราะนั้น ผมก็จะเริ่มวางแล้วก็ในการให้หน่วยราชการ ในกรมที่ผมสังกัดเริ่มพิจารณานะครับหรือก็ให้ผู้ที่มีอำนาจเกี่ยวข้องให้เสนอแล้วก็จะพิจารณาผมตั้งเป้าว่าจะให้เสร็จภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้หรืออย่างช้าไม่น่าจะเกินกลางเดือนสิงหาการแต่งตั้งโยกย้ายทั้งหมดทุกระดับก็จะเสร็จสิ้นเป็นตามกระบวนการ
ไม่กลัวว่ามันจะเป็นเกียร์ว่างเหรอคะท่านรองถ้า
อย่างปลัด
คิดว่าไงฮะ
เกียร์ว่างช่วงระหว่างที่จะเกษียณอย่างนี้
ก็ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกียร์ว่าง นะครับเพราะนั้น ก็ถ้าเกียร์ว่างก็ย้ายเลย ไม่มีปัญหา
จะเป็นประเพณีใหม่ไหมครับที่บอกว่ามาจัดการกันก่อนที่จะถึงกันยาอะไรเงี้ย
ไม่ที่ผ่านมาเขาทำกันเหมือนกันแต่ก็ทำยืดทำไปเรื่อยๆผมเนี่ยจะทำให้มันเสร็จกรกฎาสิงหาเสร็จเนี่ย ก็ คำสั่งทั้งหมดอะไรถ้ามีการเสนอมีการโปรดเกล้ามีการวันที่1 ตุลาก็ไปปฏิบัติหน้าที่ได้เลย
คือไม่ต้องรอ
อันนี้มันคือไม่จำเป็นต้องมารอดึงอะไรกันนะครับก็อยากให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่เลยเพราะปัญหาขณะนี้มันก็เยอะ นะครับ
อย่างรองปลัดที่กรมควบคุมกรมที่ดินที่เคยเพิกถอน ข่ายจะอยู่ในข่ายถูกย้ายด้วย
ผมจะดูทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงเรื่องอัมพายเรื่องอะไรทั้งหมดนะครับตรงไหนเข้าข่ายกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมายอันไหนเข้าข่ายบกพร่องในหน้าที่ ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับหรือตามคำสั่งทางปกครองหรือตาม ความเห็นของผู้บังคับบัญชาที่ควรต้องทำผมบอกแล้วว่าภายใน3 เดือนนี้ผมจะดำเนินการแล้วก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนผมย้ายตรงนั้น ถ้าเกียร์ว่างเนี่ยแสดงว่าคุณผิด157ผมจะดำเนินคดีอาญาด้วยซ้ำไปถ้ามีข้อมูลที่ชัดเจน
โดยไม่คำนึงว่าใครจะเหลืออายุเกษียณอะไรถ้าเห็นว่าไม่เหมาะสมก็ได้หมด
หมายความว่าไง
ก็อาจบางคนอาจจะเหลือ2 เดือนเกษียณอะไรอย่างนี้ถ้ามันเข้าข่ายก็
ถ้ามีความผิดชัดเจนก็ย้ายเลยครับไม่จำเป็นต้องรอ
การโยกย้ายก็ต้องเน้นในฤดูนะนอกฤดู
มีอะไร ไม่นี่อยู่ในฤดูอยู่แล้วขณะนี้กำลังจะเป็นการแต่งตั้งโยกย้ายซึ่งดำเนินการแล้วตั้งแต่ต้นในครม.ก็มีคำสั่งชัดเจนวันนี้ก็จะมีเข้าอีกหลายหลายกระทรวง ในการเปลี่ยนแปลงและผู้นำระดับสูงของกรมของกระทรวง ชัดเจนนะวันนี้มีอีกหลายคนนะแต่ไม่ใช่มหาดไทย
ขออีกเรื่องนะคะเรื่องค่ายผู้ลี้ภัยที่ทางสหรัฐเขาตัดงบแล้วมันจะสิ้นสุดในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะมหาดไทยมีการวางแผนรับมือไงบ้างว่ามีบางค่ายที่อยู่ในประเทศไทยด้วย
ก็อันนี้ก็ไปดูตามคนที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ทราบอยู่ว่ามีการโยกย้ายแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายของสหรัฐก็ว่าไปนะครับก็เป็นหน้าที่เขามีการดูแลและเขาจะทำหรือไม่ทำยังไงก็เป็นสิทธิ์นะครับส่วนเราเองเราก็มีหน้าที่ว่าเราก็ต้องดูภาระของประเทศว่าจะรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ต้องดำเนินการแก้ไขไม่ทางใดก็ทางหนึ่งให้ประโยชน์เกิดกับประเทศชาติสูงสุด นะครับ ขอบคุณครับ ช่วยแก้ข่าวเรื่องฐานทัพละมุด้วย
ขนาดเราไม่โกรธแล้วเนี่ย
นะ
ขนาดไม่โกรธแล้วเนี่ย
ประหลัดไหน
ขนาดไม่โกรธไม่ขนาดบอกไม่โกรธ
ไม่สบายใจ
ยัง ไม่สบายใจ
ไม่ใช่ไม่พอใจไม่สบายใจ
นะครับ
แล้วแผน
ไม่ข่าวเรื่องนี้ซีเรียสเพราะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างประเทศและกำลังเจรจากับทรัมป์เรื่องนี้อยู่แล้วอยู่ๆไปออกแล้วก็มาโต้กันไปใช่ไหมมันเสียความสัมพันธ์
แล้วแผนของทลเขาอยากได้ประมาณปีไหนครับ
เขา ไม่ได้บอกผมว่ามันมีแผนเขาบอกว่าเขาสนใจที่เขาอยากจะมีกองเรือด้านนี้เพราะว่าไม่งั้นเขาต้องวิ่งกลับมาอ้อมมาที่มาผมก็บอกว่าอันนี้ต้องไปดูตามความจำเป็นว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าฐานเรือเขาคงมีแผนอยากทำ
อันนี้คือแผนของเราเองไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้น
ไม่เกี่ยวแล้วก็ยังไม่เป็นแผนด้วยนะครับยังไม่เป็นแผนแต่เขามีในใจผู้นำระดับสูงของกองทัพมาคุยกับผมนะครับเพราะฉะนั้นแค่นี้เอง
อ่าฮะ
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะรายงานสดจากที่ทำเนียบรัฐบาลเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนคุณผู้ชมเมื่อสักครู่สำหรับการให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมคุณผู้ชมได้ยินเสียงดิฉันไหมคะ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเมื่อสักครู่มีในส่วนของประเด็นใดบ้างนะคะก็ตอบคำถามในหลากหลายประเด็นเลยสำหรับในวันนี้ส่วนของคุณภูมิธรรมนะคะคุณผู้ชม โดยประเด็นแรกนะคะมีการสอบถามถึงเรื่องความชัดเจนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีที่มีข่าวเรื่องฐานทัพเรือใจจังหวัดพังงานะคะคุณผู้ชมที่ทางสหรัฐจะมาขอใช้ฐานทัพเรืออยู่ในข้อการเจรจาภาษีหรือไม่เป็นหนึ่งในเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า คุณภูมิธรรมระบุว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแล้วก็เป็นในส่วนของกองทัพเรือที่ออกมาชี้แจงอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่าง มากนะคะ ฝากไปถึงสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวนะคะคุณผู้ชมยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ทางสหรัฐไม่เคยพูดคุยกับตนเองเรื่องนี้ซึ่งทางกองทัพเรือเนี่ยมีแผนเรื่องของในพื้นที่ดังกล่าวอยู่แล้วแล้วก็ อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการนำเสนอเพราะว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อประเทศชาติที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายและความไม่สบายใจและตนเองเนี่ยไม่ได้โกรธนะคะ แต่ว่าไม่สบายใจมากถ้าหากว่ามีการนำเสนอข่าวที่ส่งผลกระทบต่อประเทศชาติมีการนำเสนอที่ผิดๆแบบนี้อีกเนี่ยก็อาจจะไม่มีการให้สัมภาษณ์แล้วส่วนเรื่องเขากระโดงนะคะคุณผู้ชมที่เป็นข้อพิพาทอยู่ในขณะนี้คุณ ภูมิธรรมระบุนะคะพี่เบียร์บังกล้องอยู่นะกล้องโทรศัพท์หนูอะ ส่วนเรื่อง ที่ดินเขากระโดงนะคะคุณผู้ชมก็บอกไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ไปอย่างชัดเจนว่าให้ทางอธิบดี ชี้แจงภายใน7วันแล้วก็หากไม่ชัดเจนจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วก็หากมีเหตุผลรองรับได้ถือว่าพึงปฏิบัติได้ก็จะ ไม่ต้องมีการตั้งคณะกรรมการนะแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายดูหลักกฎหมายเป็นหลักแล้วก็ไม่อยากจะขีดเส้นใต้ว่าเรื่องนี้จะต้องใช้เวลากี่วันนะคะส่วนที่มีการอนุกกต.ชงยื่นยุบ6พรรคที่มีการนัดรับประทานอาหารร่วมกันที่บ้านจันทร์สองล่าในวันนั้นคุณภูมิธรรมบอกนะคะคุณผู้ชมว่าในส่วนนี้เองเนี่ยก็ ตนเองเนี่ยไม่ทราบเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยตนเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะอยู่ที่ประเทศคาซัคสถานส่วนเรื่องการแบ่งงานของทางกระทรวงมหาดไทยภูมิธรรมก็พูดเรื่องของการไม่ได้อยากที่จะมีการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าหากว่าพบว่าใครที่ไม่ทำงานหรือว่าทำงานไม่ถูกต้องไม่ตรงไปตาม นโยบายที่มีการกำหนดเอาไว้ก็จะต้องมีการย้ายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงเดือนกันยายน ยืนยันในส่วนนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของค่ายผู้ลี้ภัยคุณภูมิธรรมก็บอกว่า ได้ยิน รับรู้เรื่องนี้มาอยู่แล้วนะคะที่ทางสหรัฐอเมริกามีการตัดงบประมาณเกี่ยวกับค่ายผู้ลี้ภัยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือค่ายที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งงบประมาณก็จะสิ้นสุดในเดือน สิ้นเดือนนี้คุณภูมิธรรมก็บอกนะคะคุณผู้ชมว่าก็เดี๋ยวต้องไปดูให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็พอทราบเรื่องของนโยบายของทาง รัฐบาลสหรัฐนะคุณโดนัลด์ทรัมป์อยู่บ้างแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการแต่ว่าเรื่องในประเทศเองเนี่ยก็หนักเช่นเดียวกันนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเดี๋ยวหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะมารายงานให้คุณผู้ชมพักสัญญาณกันก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะคุณเจริพอตเตอร์สวัสดีค่ะ
กำลังจะโทรไปรายการ
หลังหมอมิ้นใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้ว
เอ่อ